สวัสดีครับผม คลิปนี้จัดให้ 2 คำถามเลยในคลิปเดียว เกี่ยวกับเรื่องราวของไผ่กิมซุง กับข้อสงสัยที่ว่าไผ่กิมซุงกับไผ่ตงลืมแล้งมันเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่ แล้วทำไมมันมีหลายชื่อจังเลย คิดว่าหลายท่านหลายคนที่กำลังศึกษาเรื่องไผ่แล้วก็ปลูกไผ่อาจจะยังไม่ถึง 10 ปีก็ยังสงสัยอยู่ เรามาฟังข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้กันก่อนนะครับไผ่กิมซุงถือว่าเป็นอีกหนึ่งไผ่เศรษฐกิจที่ติดสวนของเกษตรกรไทยเราเนี่ยมาก็หลายสิบปีนะครับ เรียกได้ว่าในสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งในสมัยนี้เนี่ยหากคิดจะทำสวนไผ่หากค้นหาข้อมูลเรื่องไผ่ในสื่อมัลติมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google YouTube Facebook ก็มักจะเจอเรื่องราวของไผ่กิมซุงเป็นอันดับแรกๆนะครับหน่อไม้ของไผ่กิมซุงก็ติดตลาดมาหลายสิบปีนะครับอร่อยด้วยผมก็ชอบแล้วก็ไผ่กิมซุงเนี่ยก็ยังสร้างรายได้ให้เกษตรกรไทยมาหลายยุคหลายสมัยเมื่อ10 ปีก่อนผมเคยเห็นกอดั้งเดิมของไผ่กิมซุงเนี่ยที่ชาวบ้านได้ปลูกไว้รู้เพียงว่ามันเป็นไผ่กิมซุงได้มาโดยบังเอิญนะครับลำไผ่ที่ผมเห็นเนี่ยที่ชาวบ้านปลูกไว้ในสมัยนั้น10 ปีที่แล้วนะครับขนาดประมาณท่อ4 นิ้วกอใหญ่มากลำใหญ่มากแล้วก็ยาวเกือบ20 เมตรไม่ขึ้นตรงนะครับลำเลื้อยพาดดินไปเขาก็รื้อออกเมื่อราวๆ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่แหละกอใหญ่มากนะครับเมื่อก่อนที่ผมเคยเห็นนะแต่ปัจจุบันก็ได้รื้อออกแล้วไผ่กิมซุงกับไผ่ตงลืมแล้งมันคือความหมายเดียวกันนะครับไผ่กิมซุงหรือเรียกอีกอย่างว่าไผ่ตงลืมแล้งเป็นไผ่ที่นิยมปลูกในเชิงการค้ามาก็หลายสิบปีอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับโดยอ้างว่านำเข้าจากประเทศจีนฟังให้ดีนะครับโดยอ้างว่านำเข้าจากประเทศจีนเป็นไผ่ที่ให้หน่อดกแล้วก็ไม่มีขนเหมือนไผ่ตงหม้อรสชาติก็ดีด้วยหน่อไม้จะมีลักษณะเป็นสีเขียวเหมือนในคลิปนี้เลยสามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ลักษณะของกอลำและกาบใบมันจะคล้ายกับไผ่สีสุกบางทีเขาก็ตั้งชื่อไผ่ชนิดนี้ว่าไผ่สีสุกไร้หนามก็มีลำไผ่จะมีสีเขียวเข้มบริเวณโคนกอเนี่ยมันจะมีหนามที่กิ่งนะค่อนข้างบริหารจัดการกอยากหน่อยลำก็อ่อนด้วยลำไม่แกร่งนะครับจากการเดินทางสอบถามกูรูหลายท่านที่ทำสวนไผ่มานานกว่า 20 ปีนะครับย้ำว่านานกว่า 20 ปีผมก็ได้ข้อมูลเรื่องราวของไผ่กิมซุงคร่าวๆมาว่าไผ่กิมซุงเนี่ยเป็นชื่อทางการค้าของไผ่ในสกุลไผ่ป่าชนิดหนึ่งไผ่ตัวนี้มีชื่อทางการค้าอีกหลายชื่ออย่างไผ่ตงไต้หวันไผ่จีนเขียวสมิงไผ่ลืมแล้งไผ่ตงอินโดไผ่ทองสยามไผ่ตงเขียวไผ่ตงหวานต่างๆมากมายและอีกหลากหลายชื่อที่ตั้งขึ้นมาเองนะครับอันที่จริงแล้วไผ่กิมซุงเนี่ยไม่มีข้อมูลที่ระบุแน่ชัดว่าเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ไผ่ตัวนี้มีอายุกี่ปีเพาะจากเมล็ดปีไหนและไผ่กิมซุงจะอยู่ได้อีกกี่ปีจึงจะออกดอกตายขุยอันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้นะครับ ในยุคก่อนไผ่กิมซุงเป็นไผ่เศรษฐกิจอันดับต้นๆที่นิยมปลูกมาก และพบว่าขนาดหน้าแล้งเนี่ยมันยังสามารถแทงหน่อขึ้นมาได้ ชาวบ้านจึงให้ฉายาอีกอย่างหนึ่งว่าไผ่ลืมแล้ง หรือไผ่ตงลืมแล้ง นั่นก็คือความหมายของไผ่ที่สามารถให้หน่อได้แม้กระทั่งหน้าแล้งนั่นเอง ฝนไม่มีสักหยดมันก็ยังแทงหน่อขึ้นมานะ อาจจะปลูกบนที่ชุ่มน้ำด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งบนที่เนินอ่ะไผ่ตัวนี้มันก็ยังแทงหน่อขึ้นมาได้ แต่หน่ออาจจะไม่สมบูรณ์ อันนี้ผมทดลองปลูกมาแล้วนะครับ จึงได้ชื่อสำรองอีกว่าไผ่ลืมแล้ง นั่นก็คือกิมซุงกับไผ่ตงลืมแล้งเป็นชื่อเดียวกัน ในความหมายเดียวกันนะครับ อันนี้หายสงสัยนะ ส่วนคำถามที่ว่าไผ่กิมซุงทำไมมันมีหลายชื่อจังเลย ผมบอกตรงๆเลยว่าเป็นชื่อทางการค้าครับ ทั้งๆที่เป็นไผ่ชนิดเดียวกัน เปรียบให้ดูชัดๆก็เหมือนกับน้ำดื่มที่เราซื้อเป็นขวดมากินน่ะ น้ำหนึ่งขวดแค่เปลี่ยนฉลากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนยี่ห้อ ก็สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้ถูกไหมครับ มองภาพออกนะ ทั้งๆที่น้ำที่ใส่ขวดน่ะเป็นแบบเดียวกัน มีคุณสมบัติดื่มแก้กระหายเหมือนกัน เพียงแค่เปลี่ยนฉลากก็สามารถอัพราคาได้ น้ำก็คือน้ำ สีสันและรสชาติก็ไม่ผิดแปลกแตกต่างกัน ไผ่ก็เหมือนกันครับ มันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก เมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ย สมัยที่ผมปลูกไผ่ได้สักพักหนึ่งผมก็ได้เดินทางไปหลายที่นะครับ เพื่อหาข้อพิสูจน์กับชื่อไผ่แต่ละชนิด ที่คล้ายไผ่กิมซุง ไม่ว่าจะเป็นสวนไผ่ดังๆในประเทศไทยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับน้ำดื่มในขวดเดียวกัน เปลี่ยนฉลากเข้าไปก็สามารถปรับราคาได้ ให้เครดิตให้คุณภาพเรื่องออกนอกฤดูทำหน้าแล้งได้แค่นั้นเองนะครับ เมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยผมยังเคยเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เห็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนี่แหละ ที่เขาวางขายตามตลาดในหมู่บ้าน ผมไปถามดูว่ามันเป็นหน่อไม้ของไผ่อะไร ผมไปแกล้งถามดูนะครับ คนขายเขาบอกว่า เป็นหน่อไม้ของไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่กิมซุงก็ได้ชื่อเพิ่มเข้ามาอีกก็คือไผ่เลี้ยงน้องนั่นเอง หากเราไปค้นข้อมูลของไผ่กิมซุงก็จะเห็นว่าไผ่ชนิดนี้มีการนำไปปลูกในหลายภูมิภาคในประเทศไทยนะครับ และก็ถูกปรับเปลี่ยนชื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ พูดตรงๆก็คือช่วงนั้นน่ะราคาต้นพันธุ์ก็น่าจะหลักพันอยู่นะ ใครได้เอาไปปลูก ก็ไปทำตลาดขายกิ่งพันธุ์อาจจะนะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะปรับเปลี่ยนชื่อใหม่ ให้มันดูดีกว่าเดิม เป็นชื่อทางการค้านั่นเอง หลักๆที่ผมได้ยินน่าจะเกือบๆ10 ชื่อ อย่างเช่น ชื่อหลักไผ่กิมซุง 2 ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ตงไต้หวัน ไผ่เขียวสมิง ไผ่จีนเขียวสมิง ไผ่ทองสยาม ไผ่ตงอินโด ไผ่ตงมาเล ไผ่สีสุกไร้หนามก็มีนะ นี่คือชื่อคร่าวๆ และยังมีอีกมากมายหลายชื่อเลย ข้างบ้านผมเขามีไผ่กิมซุงอยู่กอหนึ่งเขาตั้งชื่อใหม่ตั้งเองเลย ไผ่ทองเพชรธาราอะไรประมาณนี้แหละ มันก็ฟังดูแปลกไปอีกสำหรับคนที่ไม่รู้จักไผ่ชนิดนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าส่วนไหนที่ทำการตลาดอยู่ ผมขอพูดแบบกลางๆนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะบิดเบือนแต่อย่างใดนะครับ การที่เราจะเปลี่ยนชื่อไผ่แต่ละชนิดได้เนี่ย เราต้องทำเอง นะครับ เราต้องคัดแยกสายพันธุ์เอง จากการเพาะเมล็ดของไผ่เอง ทดลองปลูกและชิมหน่อไม้เอง สังเกตกอเอง แล้วเราก็จะตั้งชื่อจดสิทธิบัตรให้ไผ่ชนิดที่เราค้นคว้าเอง มันน่าจะสมเหตุสมผลกว่าถูกไหมครับ เพราะว่าเราเป็นคนเพาะเมล็ดเอง สามารถการันตีอายุของไผ่ได้ เพราะไผ่เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกชนิดหรอก แต่ก็มีไผ่ที่คล้ายกัน เช่นไผ่ซางหม่นซางนวล อันนี้จะคล้ายกัน ไผ่รวกดำรวกแจ้ อันนี้จะคล้ายกัน ไผ่ตรงหม้อและไผ่หกยักษ์ อันนี้ก็จะคล้ายกันประมาณนี้นะครับ ไผ่แม่ตะวอกับไผ่มันหมู อันนี้ก็คล้ายกันอีก คือไผ่ที่มีลักษณะคล้ายกัน แต่มันก็พอที่จะแยกแยะได้นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องไผ่จริงๆ แต่สำหรับไผ่กิมซุงแล้วผมว่าคงเปรียบเทียบกับไผ่ป่ามากกว่านะครับ เพราะว่า 1 มันมีหนาม ลำค่อนข้างอ่อนนะครับ เหมือนกับกูรูบางท่านที่ผมเคยคุยด้วย ยังบอกว่าไผ่กิมซุงเนี่ยคือไผ่ที่คัดสายพันธุ์มาจากสกุลไผ่ป่าอีกทีนึง เพราะแม้แต่เอกสารของสำนักวิจัยกรมป่าไม้ยังบอกว่าไผ่ชนิดนี้อ้างว่าเป็นไผ่นำเข้าจากประเทศจีนตอนใต้ ใช้คำว่าอ้างว่านะครับ แต่ถึงอย่างไรท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งสับสนนะครับ เพียงแค่ จำลักษณะหน่อไม้จำลักษณะของลำไผ่ชนิดนี้ไว้ ไม่ว่าจะมีกี่ชื่อ ดั้งเดิมของเขาก็คือไผ่กิมซุงหรือตงลืมแล้งนั่นเอง หากมีข้อสงสัยว่าแล้วไผ่กิมซุงเนี่ยมันได้กระจายพันธุ์ในประเทศไทยเราเนี่ยมาแล้วกี่ปี ผมอยากให้ย้อนไปเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อ10 ปีก่อน ที่ว่าผมเคยเห็นไผ่กิมซุง ที่มีลำขนาดใหญ่กว่าท่อ4 นิ้วอีก ตอนนั้นกอใหญ่มากครับ ผมเดินดูมันเกือบ3 เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางกอนะ เกือบ3 เมตรเลย ตอนนั้นลุงเจ้าของสวนอายุ 60 ปีเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ แกบอกว่า ปลูกมานานแล้ว 20 ปี ไผ่กอนี้ แล้วก็ตัดกิ่งให้ผมกิ่งหนึ่ง แต่ผมปลูกแล้วมันตาย ตอนนั้นผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ คือตอนนั้นแกอายุ 60 ปี แกปลูกไผ่กอนั้นอายุ 40 ปี แสดงว่า แกปลูกมาแล้ว 20 ปี เมื่อ 10 ปีขึ้นหลังนะครับ อย่าเพิ่งงงนะ ตอนนั้นแกยังบอกผมว่ามันคือไผ่กิมซุง พอผมมาเทียบลักษณะมันก็ไผ่กิมซุงจริงๆนี่แหละ ปัจจุบันแกอายุได้ 70 ปีนะครับ ข้อมูลนี้อัปเดตล่าสุดวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2020 ปีที่ผมทำคลิปนี้นะครับ แกยังมีชีวิตอยู่นะ แต่เสียดายที่แกรื้อไผ่กอนั้นออกแล้วนะครับ ในสมัยนั้นตอนนั้นผมก็ได้ไปเก็บภาพไว้ แต่ว่ามันอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าฮาร์ดดิสก์มันเจ๊งนะครับ แสดงว่าไผ่กิมซุงเนี่ยมีกระจายปลูกในประเทศไทยมาแล้วเกิน 30 ปีอย่างแน่นอน ณ ปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ปี 2020 นี่แหละ จึงไม่แปลกเลย ผ่านมาหลายสิบปีทำให้ไผ่กิมซุงกับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ หน้าแล้งยังออกหน่อจนได้รับฉายาว่าไผ่ตงลืมแล้ง ทำให้มีหลายสวนหลายคนทำตลาดจำหน่ายต้นพันธุ์ของไผ่ชนิดนี้ พร้อมกลยุทธ์การขายที่ดูแปลกใหม่ด้วยการตั้งชื่อใหม่ให้ดูดี การันตีคุณภาพจากการทำนอกฤดูได้ จากหลักพันกลายเป็นหลักร้อย จากหลักร้อยกลายเป็นหลักสิบ ราคาต้นพันธุ์นะครับ เทียบกับยุคปัจจุบันนะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ไผ่กิมซุงมีชื่อที่หลากหลายนั่นเอง สรุปโดยส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าไผ่กิมซุงเนี่ยยังน่าปลูกน่าติดสวนไว้อยู่นะครับ แต่ไม่ควรปลูกเยอะเกินไป หากไม่มีเวลาบริหารจัดการกอที่ดี เพราะว่ากอเขาจะรกมาก อีกอย่างอย่าปลูกใกล้บ้าน และยังยืนยันนะครับว่าหน่อไม้ของไผ่กิมซุงเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของตลาดและครองตลาดในประเทศไทยถึงจะช้านาน แต่ก็ยังมั่นคง ยังไปได้ต่อเนื่อง ยังไปได้ดีนะครับ เพราะว่ารสชาติที่มีความขมนิดๆ แกงเปิดอร่อยมาก ดองไว้กินข้ามปีก็ยังได้ ผมคิดว่าหน่อไม้ของไผ่กิมซุงเนี่ยยังทำตลาดได้ดี ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ถ้าเห็นหน่อไม้ในลักษณะแบบนี้ ลำไผ่มีลักษณะแบบนี้ ใบไผ่มีลักษณะแบบนี้ นั่นแหละคือไผ่กิมซุงหรือตงลืมแล้ง อันเป็นชื่อดั้งเดิมของเขานั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ